ทำไมต้อง SrGram? สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SrGram หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะมาพูดถึงต้องบอกว่าหัวข้อที่สำคัญมากนะฮะ Why SrGram ครับ หรือว่าทำไมต้อง SrGram เออ หลายคนยังคงสงสัยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยหลายคนนะเริ่มเห็น SrGram นะฮะของเราเนี่ยนะฮะออกมาโปรโมทบ้างแล้วนะครับเนี่ยเรามีทั้งแฟนเพจนะเรามี Twitter นะฮะเรามีหลายช่องทางเลยให้คุณเข้าถึงได้นะ พยายามโปรโมทออกไปนะฮะถึงเรื่องของการทำ เอ็น เอฟ ที Music นะครับ แต่ทำไมล่ะทำไมต้องเป็น SrGram ด้วยในเมื่อในต่างประเทศก็มีแพลตฟอร์มที่เป็น เว็บ ทรี นะฮะที่เขาให้บริการอยู่แล้วเรื่อง เอ็น เอฟ ที นะครับ ก็ต้องบอกครับว่า คนไทยหลายคนเจอปัญหาเหล่านี้ฮะอย่างแรกนะเรื่องขององค์ความรู้ครับ เรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งนะอ่านเข้าใจยาก นะ พยายามศึกษาแล้วก็ยังทำไม่เป็นนะฮะเพราะว่ามันมีความยากเรื่องของ wallet address ต่างๆ ด้วยเรื่องของกระเป๋าต่างๆ เรื่องของเอ่อคีย์ต่างๆ ใช่ไหมฮะเรื่องของการการใช้นั่นแหละพูดง่ายพูดง่ายคือว่ามันเข้าใจค่อนข้างยากนะครับเรื่องขององค์ความรู้นะคราวนี้เนี่ย SrGram เขาก็แก้ปัญหาให้ครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นมือใหม่ยังไม่เข้าใจใช่ไหมครับทางแฟนเพจของ SrGram เนี่ยเขาก็มีทีมนะฮะที่จะออกไปช่วยสอนคุณแบบจับมือทำเออเห็นไหมเจ๋งไหมคุณสามารถติดต่อสอบถามเข้าไปที่แฟนเพจของ SrGram ได้นะครับนะหรือว่าจะทาง YouTube ก็ได้นะคอมเมนต์เข้าไปเลยนะครับ ก็สามารถที่จะรวมกลุ่มกันหรือว่าจัดเป็นงานเสวนาหรือเป็นสัมมนานะฮะขนาดย่อมๆก็ได้ฮะเพื่อจะสอนแบบจับมือทำครับให้คุณได้รู้จักเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ บล็อกเชน เอ็น เอฟ ที เว็บ ทรี ต่างๆ Wallet ต่างๆ ให้คุณทำเป็นนะครับสามารถที่จะมิ้นเพลงของตัวเองเป็นนะเอาเพลงที่เรามีนะฮะเอา วัตถุดิบต่างๆที่เรามีเกี่ยวกับวงการเพลงเนี่ยแปลงเป็น เอ็น เอฟ ที ฮะเพื่อสร้างมูลค่าให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างแท้จริงนั่นเองนะครับเนี่ยแก้ปัญหาได้เลยเห็นไหมฮะและอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของราคาครับที่เป็นปัญหาราคาของค่าแก๊สครับอ่าการใช้แพลตฟอร์มต่างประเทศเนี่ยหลายคนเจอปัญหาเรื่องค่าแก๊สที่แพงบ้างนะครับหรือบางทีเนี่ยเราไปเจอที่ที่แบบว่าอ่ะค่าแก๊สถูกก็มีนะแต่การใช้ยุ่งยากครับ swap swap ไปมานู่นนั่นนี่คือเอาง่ายบางคนแค่ใช้ครั้งแรกยังยากเลยแต่จะให้แบบเข้าไปลึกๆนะไปใช้ chain นี้เปลี่ยนไป chain นั้น chain นั้นมา chain นี้ปวดหัวนะครับยากครับ SrGram ก็แก้ปัญหานี้ฮะโดยการเลือก chain ที่แบบว่ามีคุณภาพแต่ราคาย่อมเยานะอย่าง Binance นะฮะ Binance Smart Chain นั่นเองเออเป็น chain ที่มีคุณภาพแน่นอนฮะแล้วก็ราคาค่าแก๊สมันค่อนข้างถูกนะครับราคา สามสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทอะไรประมาณนี้คุณสามารถที่จะมิ้นเพลงของคุณเนี่ยแล้วขาย เอ็น เอฟ ที ได้ในราคาที่แบบร้อยกว่าบาทสองร้อย สามร้อยเนี่ยมันเป็นราคาที่เอื้อมถึงนะครับแล้วก็ทำได้ทีละหลายๆเพลงหลายๆ copy ด้วยนะฮะนี่คือข้อดีของ SrGram เลยนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณตั้งราคาขายตั้งต้นไว้ที่เท่าไหร่นะค่าแก๊สมันก็จะผกผันไปตามนั้นซึ่งต้องบอกเลยครับว่าผมลองแล้วนะฮะ ตั้งราคาที่ประมาณเพลงละร้อยกว่าบาทสองร้อยเนี่ยไม่เกินสามร้อยเนี่ยถือว่าค่าแก๊สถูกมากครับนะหลักสิบเออจริงๆนี่คือข้อดีของ SrGram เลยนะฮะฉะนั้นไม่อยากให้พลาดนะครับนะถ้าคุณรู้แล้วว่า SrGram เจ๋งแบบไหนดียังไงนะฮะแล้วคุณอยู่ในวงการเพลงด้วยหรือบางคนเพิ่งจะเข้ามาในวงการเพลงนะครับแทนที่เราจะต้องเขียนเพลงนะเขียนเนื้อทำเพลงเอาไปเสนอขายในกลุ่มต่างๆบ้างหรือไปเสนอขายตามค่ายหรือศิลปินต่างๆบ้างลองเปลี่ยนรูปแบบดูฮะมาสร้างเพลงของคุณสร้างเนื้อเพลงของคุณสร้างเมโลดี้ของคุณมาเป็น เอ็น เอฟ ที ฮะแล้วเสนอขายดูในแพลตฟอร์มของ SrGram ใครมาซื้อไปอ่ะคุณก็ทำเรื่องของสัญญาซื้อขายเพลงกันต่างหากอีกทีนึงนะแต่ที่ที่แน่ๆคือเวลาเพลงของคุณขายออกไปแล้วเข้าไปใช้แล้วหรือ เอ็น เอฟ ที ของคุณมันมันถูกขายออกไปเรื่อยๆเนี่ยค่าลิขสิทธิ์ต่างๆมันย้อนกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เดี๋ยวศึกษากันต่อได้นะครับใครที่ยังไม่เข้าใจใครที่ยังงง ก็สามารถที่จะสอบถามนะฮะไปทางแอดมินของ SrGram แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะฮะนะหวังว่าคลิปนี้ นะจะเคลียร์นะในเรื่องของว่าทำไมต้องเป็น SrGram SrGram เหมาะกับคนไทยยังไงนะครับวันนี้ SrGram หนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะฝากนะสาระความรู้เอาไว้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ